ไม่มีเราในโลกนี้แชมเปี้ยนโลก
อืม
นักร้อง
อืม
วันนั้นน่ะตอนสามารถพระอิรุมาต่อยมาเล่น คอนเสิร์ตอยู่มหาสารคาม
อืม
ไอ้น้อยนี่ไม่กล้าไปอ่ะคิดดูน้ำตาไหลอ่ะหมดสภาพครับ
อ๋อ อืม
อ้าว
ตอนที่พี่มาเล่นคอนเสิร์ต
พูดจริงๆนะเนี่ยหมดสภาพครับไม่กล้ามาไม่กล้าไปหา น้องเขาอ่ะ
ก็มาน้อง
มาอยู่ข้างนอกก่อนซ้อมรักไปหน่อยมาฝึกเต้นอยู่ข้างนอกอ่ะอ้าวคิดดูไม่หาไปหาน้องคิดดูเจ้าของไม่มีสภาพ
โอ้มียังมีหัวใจอีกนะ เออเออเออ อ๋ออ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ช่วงนั้นตก
ตอนนั้นก็เล่นอย่างเดียวหมด
ใช่ ดีแล้วเขาไม่เลิกเราอ่ะ
อืม
เขาไม่ทิ้งเรานะ
โอ้โห
วันนี้เราจะเลิกเขาไหมเนี่ย
โอ
โอ้้ยอสม
ไม่เราอ่ะ
ทำทุกอย่าง
เราจะเลิกเขาไหมไม่เลิกแล้ว
เขาว่าอะไรไม่ดีไม่เอาเขาอะไรดีเอา
อ่า
เดี๋ยวพี่น้อยผมถามหน่อยสมัยก่อนว่าพี่น้อยก่อนมีรายการเนี่ยชอบเล่นม้าจริงไหม
ใช่ครับ
พี่น้อยเล่น
ใช่ครับ
เหรอ
ก็ขาเดียวก็จอมโวอ่ะ
เป็นชีวิตจิต
เจ้านี่ เอาเงินข่อยไปข่อยเอาไป50,000เจ้าไปเอามา20,000แทงไม่แทงเราไม่รู้เขายังไม่มา
อืม
เนี่ยช่วยใจเพื่อนอ่ะ
อืม
เล่นไฮโลเล่นไพ่นี่กันแต่ก่อนเนาะพูดความจริงเนาะ
พี่น้อยก็เล่นทุกอย่างสมัยก่อน
ใช่เชื่อว่าสามารถเอามาให้ พี่น้อยเอาไปผม20,000เจ้าเอาไปเล่นยังไม่รู้ ว่าเสียแล้ว
เออ
พอเรามาสบายกระเป๋าตามก้นเขาถึงรู้ว่าโอ้น่ามา
เอออืมอืมอืม
ก็หลอกเราเกือของหุ้นกับเรานี่แท้เขามากินเรานะ
มากินเรา
ครับ
ก็โดนเขาหลอกอีกทีนึง
ใช่
มากินหลอกกินกันเรา
แล้วทั้งหุ้นกับเรา1,000 2,000เนี่ยกูหมดแล้วมึงเอาคนเดียวซะ
อืม
แท้เขาก็รวมหัวกันมากินเรา
อืมอืมอืม
มีผ่านไปแล้วไม่จะไปพูดถึงมัน
นั่นแหละก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ไป
ประสบการณ์นั่นแหละของจริง
เออเออประสบการณ์
แต่รู้ทีหลังก็สายไปแล้วนะพี่น้อง
เขาให้อาโหสิเขา
เออนั่น
อย่าไปค่ายไปแกล้งเขาเธอว่าเราเนี่ย
อืม
ไม่รู้ไปถึงเขา
เราผิดเองเออ
เราโง่เองพูดง่าย
แต่เรามีความสุขมีความสุข
เราฉลาดน้อยเขาเองแล้วกัน
แล้วความดีมันจะเริ่มเข้ามา
ๆอืม
เริ่มเข้ามาเอามีคนนั้นช่วยมีคนนี้ช่วย
อืม
อืม
ต่างประเทศลูกศิษย์ก็ช่วยมา
อืม
ที่มีรถมาเนี่ยเขาลูกศิษย์ช่วยนะ
ช่วยด้วยนะ
อืม
ลูกศิษย์ที่สามารถไปอยู่ในค่ายใช่ไหมลูกศิษย์ว่าโอ้โควิด
อ่าฮะ
อาจารย์คิดถึงอาจารย์เลย ขอบัญชีมาเขาเลยส่งเงินมาให้ช่วยนี่ถึงไร
อ๋อตอนมีโควิดเนี่ยนะลูกศิษย์ส่งตังค์มาให้ใช้
ซื้อหลังคาหลังเคยใช่ลูกศิษย์ส่งมาครับ
อืมก็ถือว่าโชคดีอยู่
โอเคครับแล้วมาทำหลังคามาเจ้าก็รถดูได้ที่ไหน
อืม
คุหมดแล้ว นี่ความดีที่เราไ
อ่า
ไม่เก็บ
ม่เก็บใจที่เขาทำกับเราถือว่ามันเป็น บทเรียนของเราอ่ะ นี่แล้ว
ทำดีทำดีกว่าเราอาจจะได้ดีนะพี่น้อง
สามารถว่าจะมาโอ้ยนอนไม่หลับอยากเห็นหน้าคิดถึงแต่งตัวตั้งแต่เช้าเนาะ
เออ
เดินไปเดินมา
คนไหนมาเนี่ย
วันนี้ก็ทีแรกบอก
วันนี้ถึงว่าแต่งตัวรอผิดปกติเนี่ย
ก็
โอ้ยแต่งตัวตั้งแต่เช้า
ทีแรกบอกว่าจะมาหาพี่น้อยตอนเที่ยง
ใช่
ทีนี้เราติดไปหาไอ
มีวาเลต ใช่
ไอ้โรด
โรดอยู่
ดีใจเดินไปเดินมาดีใจอยากเจอเราเนาะ
อ่า
ยังมีชีวิตอยู่ยังเห็นกันดีใจเด้
นานแล้วไม่ได้เจอ
ว้าย40
40 ปี
30 กว่าปี
ไม่ถึง
ไม่ถึง
30
เคยไปเจอที่มาเก๊าทีนึง
30 20 กว่าปี มาเก้า 20 กว่าปี
อ่า
เออ 20กว่าปีอะ
ไปเจอมาเก๊าอุ้ย30 กว่าแล้วแหละ
ไม่ถึง
มาเก๊าไม่ถึงหรอก
20 กว่าปี
20 กว่าเลย
ปี 37
ถ้าไปมาเก๊านะไปประมาณนั้นแหละ
ปี37อ่ะเจอกันอยู่ที่มาเก๊าอ่ะ
ถ้า37ใช่อยู่
ใช่
ทำรายการ
20 กว่าปี
นักมวยเจอกันก็ไปเจอต่างประเทศก็รักกัน
เออ
รอบเลยเราฟังพ่อไปแล้วอยู่มาเก๊าอ่ะ แล้วก็อนุไว้ไป ขึ้นเวทีไป เชียร์ไปรุ่นวันนั้นรอ ขาวพูดเลยหน้าเขา
อ่า
จนอยู่มาเก๊า นั่นก็ตายแล้ว
ใคร
นำขบวน
พอตายแล้วนะ
นี่เขาก็ไปไหว้ครูที่นั่นแหละอยู่มาเก๊าอ่ะ
นำคนนำขบวนตาย
นำคนตายก่อน
ไอ้โวเข้าไปแล้ว
โอ้ยว่าจะเจอมันก็ว่าจะเจอซ้ำ โอ้
อยากเจอไหม
ไม่อะไม่
อ๋อมา
ก็สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้พี่น้อยฝากอะไรไว้กับ นักมวยรุ่นหลังหน่อยนะครับ
เออในปัจจุบันเนี่ย
เพราะประสบการณ์พี่น้อยเนี่ย เขา มีเยอะมากทุกวันนี้
ใช่ใช่
โชกโชน
ที่เลิกมวยมาไม่เหลือเพราะอะไรอันนี้ผมอยากให้พี่น้อยฝากไว้กับนักมวยรุ่นลูกรุ่นหลานหน่อย
นี่แหละ ใช่
วิธี ทำยังไงบริหารเงินยังไง ครับ
ก็อย่าทรยศต่ออาชีพ ของเจ้าของ แล้วก็ไอ้หนึ่ง ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง
พี่มองกล้องเลยพี่มองกล้องเลย
ครับ
แล้วก็เรื่องการเก็บเงิน
การเก็บเงินก็เหมือนกันอย่าลืม คนที่เขาอุปการะเรามีสำคัญมากเลย ครับ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะถือว่าอะไรก็เจริญครับ
ก็นั่นแหละนักมวยถ้ารู้จักเก็บเงิน
ครับ
ไม่เล่นไม่เที่ยวไม่กินมันก็ยังพอมีเงินเก็บยังมี
ครับ
ก็หลายหลายคนนะผมเห็นชีวิตนักมวยที่
ใช่ครับ
ยังไงแซมสันมันก็สบายนะ
ครับค่อนข้างสบาย
ไอ้
โอ้ยจังๆเนี่ย
แสนเมืองน้อยเงี้ย
ครับ
แล้วนักมวยรุ่นใหม่ๆนะ อายุมวยมันสั้นเพียง3-4 ปีก็เลิกแล้ว
ใช่ครับ
แต่สมัยนี้ค่าตัวมันต่อยทิ้งเป็นล้านน่ะ
โอ
ต่อยเมืองนอ้กอ่ะ
ค่าตัว2-3 หมื่นเนี่ยผมไม่คิดนะ
อืม
คิดแต่60,000ขึ้นไปนี่หักแล้วเหลือ60,000นะ
อืม อ่า
5 ปีนี่ตีไปตีต่อย10 ครั้ง ปีละ10 ครั้งนี่
อืม
600,000ตัวละ2-3 หมื่นไม่ค่าตัว2-3 หมื่นไม่คิดนะ ผมดังอยู่5 ปีนี่ตีไปเลยมาตามมา ล้าน 2 ล้านครับสมัยก่อนนี่แถวนี้เป็นของผมหมดนะถ้าผมรู้จักเก็บ
เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน ซื้อพวกนี้เป็นหมด้
โอ ครับเป็นของเราหมดเลยโอ้เดี๋ยวนี้ราคาเป็นล้าน ดีแล้วที่ผม
แล้วเราคิดง่ายๆว่ามันไม่ใช่ของเราพี่
ใช่ใช่เขาสร้างมาอย่างนี้
เออก็สร้างเรามาอย่างนี้พี่
ใช่ ถ้าเรากลับตัวใจได้มันก็ไม่สาย
พี่คิดง่ายๆดีว่าทำไมเราถึงมานั่งคุยกันตรงเนี้ย
ครับ
อืม
ครับ
ภายในวันนี้
ครับ
ในไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วใช่ไหมล่ะเออ
ครับพูดได้คำเดียวว่าชกมวยแล้วอย่าลืมตัว
เออ เออ
อืม
เราไปแต่ตัวเปล่านะ
ครับ
ใช่
ไปนั้นลำบากมากเลยเขาให้ท่านทำอะไรทำหมด
อืม
แต่ถ้า ได้ดังและเก่งแล้วอย่าลืมตัวเซ็ตทุกรายครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าอย่าลืมตัวถ้าลืมตัวเมื่อไหร่ก็ได้
จริงๆครับ เรียบร้อย ครับ
ตกมาเมื่อไหร่ไม่มีใครู้ก็เอา
ผ มีพระคุณนี่ นั่นแหละครับสำคัญมากเลย
เข้าใจเข้าใจครับ
อืม
ครับ อย่าเด็ดขาดเลยครับ
กล้าสู้
ครับ
การมา ทรยศตัวเองเนี่ย
อืม
มันยิ่งกว่าอะไรคนที่ชอบเราเนี่ย
ผมเชื่อนะ
ไปเล่นเรา
ผมเชื่อนะใครที่ทรยศต่ออาชีพตัวเองไอ้พวกนี้ไม่เจริญ
ครับ ไม่ ครับ
ไม่จะเจริญยาก
ใช่ครับ
อืม
ผมนี่มาทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อจะฟื้นขึ้นมาได้โน้เกือบตาย ครับ
อืมอืมอืม
อะไรอะไรที่เราช่วยได้ช่วยนะ
ช่วย
กับคนกงคนแก่เนี่ย เอ้าตังค์ไม่มีเอ้าผมอุ้มขึ้นลงขึ้นลงไม่เอาตังค์นะ
อ่า
มีตังค์ค่ารถไหมให้เขาไปที่20 บาทโอ้โห คำอวยพรมันมาใส่เราขนาด
เราได้ตรงนี้ได้ใจ
ครับ ไม่ได้ใจครับ ถ้า สามารถเพียงสั่ง
อืม
ต้องทำ
ถ้าไม่ทำไม่ได้
ครับไม่ได้เขาไม่เลี้ยง
ไปอยู่หลายปีไหม
3-4 ปี
แล้วเหลือเงินเก็บไหมไปอยู่มาเก๊า
ได้รถสองแถวคันเดียวครับ
อ๋อได้คันเนี้ย เออก็ยังดีนะ
ครับ
3 ปีได้รถสองแถวมาคันผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะ
ครับ
ธรรมดามันต้อง
น้อยน้อย ล้านกว่าบาทมาแต่มันยังว่าแล้วคนขี่เด่นเนาะ
เออสมัยนั้นสมัยนั้น
เออ
เออ
รัก
ตรงนั้น
ใช่สมัย
หมู
มัน
นั้นล้านกว่าบาท
รักพวกครับ
ไม่มันได้เงินไม่ก็เยอะด้วยมันเหมือนอันนั้นมันได้พอประมาณ
ครับไม่เยอะ
อยู่มาเก้าก็เงินเดือน4-5 หมื่นนะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
15,000 16,000 แต่
เออ
ก็
อาศัย
ได้ติด
ตีหัวหมาได้ไหมเจ๊ก
เนี่ย เป็นคนจีนใช่ไหม
อ่าอ่า
สอนให้ดูหน่อยโอ้ยเขาพอใจเขาจะ ติ๊กติ๊กอ้าวกำลังจะสูบบุหรี่สามารถกำลังสูบบุหรี่ใช่ไหม
อ่าอ่า
ต่อแป๊บแป๊บ
ปั๊บ
เออ
โอ้500 เหรียญ
เออ
วันวันหนึ่งได้2-3 พันเหรียญมันก็อยู่ได้แล้วหมื่นกว่าบาท
แล้วพี่น้อยนี่ปกติกินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
สูบบุหรี่อย่างเดียวครับ
เมื่อก่อน
เหล้าผมเหล้าไม่ดื่ม
ไม่กินอืมแล้วตอนนี้ยังสูบไหมไม่ละเลิกแล้ว
ครับ แต่ อย่างเต็มที่ก็5-6 มวนแต่ก่อนเป็นซอง
อ๋อก็โอเคน้อย
ครับ คือว่าหัวใจครับโรคหัวใจ
พี่น้อยเป็นด้วยอ่ะ
ครับโรคหัวใจ
แล้วไปทำอะไรไปบอลลูนหรือ
ไม่พักอะ
กินยา กินยาแล้วก็
แต่ยังไม่ถึงขนาดไปเข้าหาหมอ
ไม่ครับ
อ๋อแค่ว่ามีอาการ
ครับ
เออ
มันแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอก
ครับกำลังขับรถสองแถวนี่นะอยู่ๆมันก็วูบเลยแน่นหน้าอก เขาเห็นพอดีเราเลย เขาขับรถมาแทนไปโรงพยาบาลเขา
ถ้าอย่างนั้นใช่โรคนี้แหละมันแน่นหน้าอกอะ
ครับ ครับแน่นหน้าอก
เส้นเลือดหัวใจ
ครับ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
พี่รัก ให้ลุงน้อยเล่าไฟที่ต่อยกับพี่ที่ปากแตกอะค่ะ พี่ถามหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็พี่น้อยนี่ก็บอกไว้ว่าไม่เคยปากแตกนะต่อยมวย
ไม่ใช่ปากแตกไม่มีใครกล้ามาแลกกับผมเลยมีคนเดียวที่หยอกผมได้
เออ
หัวเราะเลยนะวันนั้นน่ะ เอ๊ะพยัคฆ์นายกนี่แน่นอนเลยเดียวมันมีไม่มีหยอกเลยไม่ใช่มาต่อยอะไรนะ เขามาปัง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 แบบหยอกนะปากแตกยิ้มเลยงงเลยงงเป็นไปได้ไงเนี่ยต่อยเขาไม่ถูกสักทีแต่เขามาต่อยเราทีเดียวแตกเลย
อ่าอ่า มันโกงกูเลยว่า
จริงเก่งจริง
ลักษณะพี่น้อยประทับใจมากเลยนะ
ยอมรับว่า ประทับใจอ่ะเก่งเก่งเก่งไม่ใช่ยอนะ
เออเก่งอันนี้
เออ
ต่อยมาไม่ใช่ใครก็ต่อยปากแตกนี่คนเดียวเนี่ยทำได้อ่ะ
ผมยังยก พี่ผมยังยอมรับคนเดียวเนี่ยบอกว่ามึงอะไรก็ได้ว่าใครในประเทศไทยเนี่ยผมบอก
แล้วที่ต่อยครั้งที่สองต่อยกล้องธนีเพียรุณนะ
อ่า
หัวใจผมจะวาย
ทำไม
ชิงดำไหม
อ๋อ
แล้วผมเล่นผมสุดตัว
อ่าเล่นด้วยตอนนั้นเล่นด้วย
ผม เล่นสุดตัวผมต่อ54ไป50,000อ่ะ โอ้ยกองเอ้ยมึงจะทำกูเลยมันชิงดำอ่ะ ถ้าไอ้กองโทนี่ชิงเตะผมก่อนนะผมแพ้เลยนะ
วัดไฟนั้นนะผมไม่ป่วยเสร็จผมนะ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ผมไม่สบายฉีดยามา3 เข็มแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่อะ
แล้วก็ จะให้กองทีชนะก็ไม่ได้จะให้ผมชนะก็ไม่ได้ ตึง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 ตัดสินใจทำทางกลาง
ไอเราก็ตัดสินใจขยับก่อนเขาเข้าเชือกไปแล้ว
ง้างมัด ง้างงอด
กะไงเขาเย่อไม่หลุดเขาเย่อหลุดได้ไงไม่รู้
แล้ว กองนี้ชนะ ผมก็เตะตั้มทีเดียวชนะเลยครับตัดสินเลยครับ
ชนะลูกนั้นเลย
เราก็ต่อเขาเข้าเชือกว่าไงเขาดึงไม่หลุดอยู่แล้วเขาดึงหลุดได้ไงเราเตะหลังปั้งเนี่ยเป้ง
ใช่ พี่ธงชัยบอกอ่ะพี่ธงชัยบอกไอ้มึงเฟืองมึงแก้กับสรัสไอ้มึงแก้มือกับไอ้
หมดยกเลย
พยัคฆ์นายกไหม สายยังมีอะไรขี้เกียจ
อ๋อหลังจากชนะ
สายให้กี่ปอนด์ก็ไม่เอาบอกผมเวียนหัว
เออ
สู้ไม่ได้ยอมคนเดียวเลยมันบอก โอ้จริงๆเก่งจริง
ผมยังคิดอยู่ว่าเขาเนี่ยเขายังผมยังคิดอยู่ทุกวันสงสัยผมต่อยทำไม
ใช่แล้วชอบ ใครมาถามถึงพวก
เออ จริง
หัวหน้าคณะพวกไอ้ทางต่างประเทศทางถามมาเนี่ยชอบใครที่สุด ประทับใจสุดสามารถ
เออเออมาคนเดียว
ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งสารพัด
พี่กับผม พี่กับผมในใจเดียวกันเลยจริง้
โอ้ ใช่โอ ยใครก็ช่างเรา
เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้
เถียงตายไป
พูดประจำผมไม่ได้พูดย่อต่อหน้านะ
ไม่ได้เอาใจนั่นเนี่ย
ผมบอกพูดจากใจจริงๆเก่งเก่งจริงเขา
ไม่ได้เอาใจนะ แล้วต่อยใจจะหัวใจจะวายก็ต่อยกองในครั้งที่สอง
อืม
ดอกเดียวจริงๆ
ชนะแบบ ตีนเดียวเลยตีนเดียวเลย
เต้นยังฝาแฝดดอกเดียวจริงๆ
เดียวแล้วหมดยกอ่ะ
ก็ต่อ 5-4ไง
พอเดี๋ยวหมดยกเตะปั๊บหมดยก
ตอนเตะหลังเป้งดีเลย
ต่อ5-4 50,000
40,000เนี่ย
เอา40,000น่ะ
ต่อ54มา 40,000
แล้วผมไม่เหลืออะไรเลยอ่ะแล้วก็ค่าตัว120,000มันก็เหลือแค่10,000 เดียวเรียบร้อยตัว
120,000ก็เหลือหมื่น
เรียบร้อยประทับใจ
ถ้าแพ้ก็ต่อยฟรีไป
ฟรี
สี่เรื่อง
ได้ค่าซ้อมมา10,000
ว้ายกล้องต้องกูนะคิดเนี่ยกล้องต้องกูต้องเล่นกันนะ
เออ
เกือบตาย
เพราะครั้งแรกดูสู้กันไม่ได้นะ
ใช่
ครั้งแรก
กล้องไม่สู้เลยครั้งแรกเนาะ
เออมันเล็กไอ้กองมันเล็กกว่าเยอะอยู่ตอนนั้น
ถามจริงๆเลย กล้องตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยไม่สู้เลยไม่ได้ต่อยถูกเลย
เออหลบบังอย่างเดียว
ใช่ ทิ้งตัวเลยแต่ครั้งที่สองทำไมถึงสู้ขักแทนนี่เกือบตาย
เออ
ยอมคนต่อยมวยรู้นะรู้ใจคนนักมวยนะสู้ไม่สู้ถ้าสู้เราแพ้นะมันนั้นนะ
นะฮะ ใช่ อืม มันอยู่ที่ว่าสู้ไม่สู้ถ้าสู้
ครับสู้ไม่สู้แพ้นะ
ถ้าวันนั้นสู้โดนน็อกเลยนะ คนแรกอ่ะ
ก็แลกกันเนาะ
เออ
แลกกันแล้ว
ถ้าสู้โดนน็อกเลยนะกล้องธรณีอ่ะเขาเล็กกว่าเยอะอ่ะ
โอ้แต่ครั้งที่สองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ตาย
ก็มาสู้กับป่วย
แล้วนี่แหละกระดวงคอยยังไม่ชนะคอยเนาะ
เออ
มีมันแต่กับสามารถทำอะไรไม่เอา
อ่า
เอาจริงๆธงชัยบอกเอาไหม 33 ปอนด์115กับ118
สู้ไม่ได้ บอกไม่ต้องทำหนักหรอกไม่ต้องทำหนักหรอก
สบาย
ให้เขาลดมา
ไอ้กระโดดมันก็คือเขาต่อยไม่ถูก
เออ
อะไรวะเราเดินครับ เดี๋ยวที่
เออ
ใกล้ๆเลยไอ้คนที่รอเลยคนเจ็บ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ยกบังเลยเราเตะมันไม่ถูกนะ
ก็ไม่อยากเตะหรอก นี่แกทำอย่างนี้ไหม
เออ
โอ้ยยังวะ
เจ็บก็เจ็บ
เจ็บแล้วคนละเจ็บ
แต่เวลาผมต่อยผมบังเก่งอยู่นะเวลาผมต่อยมวยอ่ะ
ครับ เอาคอยต่อยมวยเนี่ยคอยตรงนี้มันเลือดในเดินนะ
เออ
ผมพันนะ
พันแน่นเลยอ่ะ
ก่อนจะขึ้นผมพันเนี่ยนั่นนี่แล้วก็ทำเป็นกลมๆนี่ต่อย
อืม
สบายตายคิดในใจโอ้มันเดียว
ขอหมัดเดียว
จน
ถอดแว่นออกถอดแว่นออก
อันนี้เรื่องอะไรตัวนอกเอา
เออถอด
นี่ล่าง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 
ข้างล่างข้างล่างดิ
ข้างล่างโอ้สบายสบาย
เดี๋ยวจะบอกวิธี
ดูมันหิน
พี่น้อยหมัดหนักเพราะอะไรต่อยยังไง
พี่น้อยแกไม่ต่อยปึ้งปึ้งปึ้งนี่นะ
ไม่พี่น้อยเนี่ยแกเป็นมวยหมัดหนักหนักโดยธรรมชาติ
แกปังแล้วก็ปังอย่างนี้
แก ออกหมัดทุกอย่างเนี่ยคือออกจากหัวไหล่ทั้งหมดเห็นไหมเวลาเดี๋ยวดูแกเล่นลมแกจะออกจากหัวไหล่ทั้งหมด
ไม่ใส่เกงใช่ไหมเอาเกมนี้เลยใช่ไหม
เดิ เล่นลมนี้เดิมทีเดียวพี่น้อยไม่ใช่มวยหมัดไม่ใช่มวย
เอาท้ายรถเนี่ยท้ายรถเลย
ใช่ใช่ใช่มวยฝีมือ
เข่า
มวยฝีมือ
อ๋อแล้วแบบแล้ว
ครับอันนี้มากำเหล็กซ้อม
เหรอ
เนาะครับตัวยืนต่อยกำเหล็กต่อยอ่ะ
เล่นลม
เอาเลยใช่ไหมครับเอาอันนี้ออกเนาะ
ไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเอาหน่อยๆเนาะ
ต่อยหมัดโชว์หน่อย
ครับ
เอาขึ้นตัวกัน
หนูถ่ายพี่น้อยซ้อมลมหน่อย เนี่ยว่า เนี่ยน้ำหนักออกจากหัวไหล่ทั้งหมด เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
หมัดหนักทิ้งทั้งตัว
หมัด ออกจากหัวไหล่แล้วไปทั้งตัว
ครับจากหัวไหล่เนาะ ครับ
น้ำหนักอย่างเงี้ย
ขาเข้าไปข้างในน่ะ
นะอย่างเงี้ยหนัก
มันไม่กว้างไงมันแคบ
พี่น้อยต่อยตรง
โดนจะลง ครับ กลัวคนนี้คนเดียว
นี่เสือเก่าวันนี้เล่นลมให้ดูหน่อยนึงวิธีการออกหมัด
โอเคยัง
โอเคครับโอเค
ครับ